ก็เดี๋ยวเราจะเล่นนะครับ อย่างที่บอก คือถ้าเสียเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนเกม ง่ายเลย เออ ต้องอย่างนี้ต้องมา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสาม อี ที หยาดครับผม วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Win Win Wow อีกแล้วครับท่าน เนื่องจากเล่นแล้วได้จริงๆ ก็ได้ค่อนข้างบ่อย แล้วก็ตั้งแต่เล่นมายังไม่เสียเลย ก็เสียเมื่อไหร่ผมจะเปลี่ยนเกมนะ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน เล่นจนกว่าจะเสีย เสียแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเกมให้ดูทีหนึ่ง ซึ่งวันนี้ยังได้อยู่ครับผม Win Win Wow ก็แนะนำครับ เป็นเกมของค่าย พี จี ครับผม เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ แต่ก่อนเล่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ฝากด้วยครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเล่นกัน เอ้า แต่ก่อนอีกนิดนึง ฝากนะครับ ฝากช่องด้วยครับ ครับผม ฝากด้วยครับกับช่อง สิบสาม อี ที Station สิบสาม อี ที Yard สิบสาม อี ที Roma และ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer ฝากด้วยครับผมอันนี้เป็นช่องของพวกเราเองครับผม พวกเราตั้งใจแล้วก็ทำเพื่อให้ความสุขกับทุกคนครับ ฝากด้วยครับผม อย่างน้อยครอบครัวลุงก็มีความสุขแล้ว มา เดี๋ยวลองเล่นกัน เหมือนเดิมนะครับ มันมีเดิมพันหนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็บิดเพิ่มได้ แต่ว่าถ้าสามเนี่ย มันจะได้สูงสุดคูณสาม เพราะฉะนั้นผมขอเป็นคูณสามแหละ มา ไม่ auto แล้ว auto ทีไรแล้ว ไม่ไล่หลังใจ นี่ก็ไม่ไล่หลังใจ ไปก่อนครับ แต่เอาจริงที่ชอบเพราะว่าหมา คือยังไงไม่รู้อะแต่หมาด้วยแบบโดนมากเนี่ย เนี่ย เหมือนแบบมันช่วยอะอย่างน้อยสุดท้ายอะมันยังช่วย ก็แค่เนี้ยเหรอ ต้องช่วยมากกว่านี้สิ ไม่เรียกช่วยแล้ว โอ้ยหมาเอ้ย ขึ้นมาเลยอ้าว ปกติช่วยไม่ใช่เหรอ นี่เหม็นช่วยเลย โอ้ยหมาเอ้ย ก็เดี๋ยวเราจะเล่นนะครับ อย่างที่บอก คือถ้าเสียเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนเกม ง่ายเลย เออ ต้องอย่างนี้ต้องมา ตะโถเนี่ยไม่ได้บ้างเหรอเนี่ย ใดๆอ่ะ ก็อยากได้ตัวอักษรเหมือนกันนะ ภาษาจีนเนี่ย สักครั้ง เอาตัวอักษรสักครั้ง เอาครั้งนี้ ไม่ใช่อย่างนั้น เจ๋วจริงๆ ไอ้เจ้าหมา ช่วยฉันหน่อย ป้าเอ้ย มาช่วยกันสิ อุ้ยนี่ถ้าเอียงได้นะ มันต้องได้บ้างแหละ คูณสามอ่ะ ห้อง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  เอ้ามีดึงให้หน่อยแล้ว อุ้ย แล้วไงต่อไม่มีใช่ไหม ห้อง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 เอ้า ไม่ดึงขึ้นมาให้หน่อยเลย ใจไม่ได้ หมาตัวนี้ใจไม่ได้สงสัยได้เลิกเปลี่ยนเกมแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไปก่อนครับไปก่อนครับเบาๆครับเบาๆ อุ้ยอืม นึกว่าจะมาแล้วเมื่อกี้นี้ห้อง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 เออต้องช่วยกันอย่างเงี้ย โธ่ อ๋อผมรู้แล้ว ทำไมผมถึงชอบเกมนี้ มันเหมือนผมไม่ได้อยู่คนเดียว คือผมมีเพื่อนเป็นหมาอย่างน้อยเราก็มีหมาเป็นเพื่อน แล้วอย่างน้อยก็ดีกว่ามีเพื่อนมามา เพราะเรามีหมาเป็นเพื่อน อะไรวะ <laughs> อุ้ยมีได้คูณสองน่ะเสียดายครับ นี่คูณหนึ่งเอง เอาให้ได้ก่อนดีกว่าเออ เฮ้ คูณหนึ่งคูณสองเองแหม เอาให้ได้ก่อนโอ้ลุง ห้องนี่คูณสองเนี่ยอ่ะมาดูมา คูณสองได้ปะ ปุ๊บ อือหือไม่ขึ้นเลย เอาแล้ววะโอ้ย เฮ้ยหนึ่งกระดูกหนึ่งกระดูกหนึ่งกระดูก บ้าเจ้า เซฟภาพ หนึ่งกระดูก เก็บภาพไว้ ไปกันต่อครับทุกคน อยากได้ตัวรางวัลสูงสุดนะ จะมีไหมสักครั้งหนึ่ง ไม่จะพูดอะไรแต่แบบ ห้องห้องห้อง เก่งๆให้ถูกรางวัลใหญ่หน่อยเด้ เฮ้ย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 สองสองกระดูก โอ้ย ไปไปเอาจริงหมาได้ยินเราไหม ลองคุยกับมันเอ้ยมันไม่ได้ยินมันได้มันได้ยินมันได้ยินเมื่อกี้ผมพูด หมาได้ยินไหมมันเห่าเว้ย เชี่ย เฮ้ยระบบมันสุดยอดอะ ต้องได้ยินที่เราพูดอะ ลองด่าไหม ไอหมากล้วย อะยิ้มยิ้มแสดงว่าชอบ ไปก่อน อยากได้ครบคูณสามคูณสามสองพันหกเอ้ยสองพันหกอ่ะ สองพันหกคูณสามอือหือ คือแตกเลย นี่สรุปนี้ได้เลิก ได้เลิกเกมใหม่ใช่ไหม <laughs> เฮ้ย ไม่ต้องมาเห่า ฉันไม่อยากให้แกเห่า อ่ะเห่าอย่างเงี้ย พอไม่ให้ทำก็ทำ เว้ย ไอหมาเอ้ย มา มาสองกระดูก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 ลงมาหน่อยเต้ เฮ้ย แม่ นี่ผมเซฟภาพก่อน เอาไปทำภาพหน้าปก <laughs> มาสองกระดูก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  อุ้ย เสียวแวบ มาครับมาครับต้องบอกว่าเริ่มมาแล้ว รู้สึกได้ครับ อ่าผมแนะนำนะครับสำหรับคนเล่น เอ่อสล็อตนะครับ ถ้าหากว่าคุณมีทุนระดับหนึ่งก็มีโอกาสที่จะชนะเกมสล็อต แล้วก็ เล่นต้องรู้จักเลิกนะครับได้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แนะนำนะ ได้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลิกซะหรือถ้าแพ้ในลักษณะแบบ เฮ้ยมันไม่ขึ้นว่ะอ่ะก็พักแค่นั้นเอง ได้ต้องเลิกแพ้ต้องเลิกแค่นี้คุณก็ชนะแล้วครับเชื่อผม ผมมาเล่นนะครับทำให้ดูครับก็แค่อยากให้ทุกคนชนะครับ นี่ รู้สึกแล้วรู้สึกแล้วผมบอกแล้วมันจะ กำลังจะมา เฮ้ยเก่งจริงเอา เฮ้ย โอ้โห ตกใจ เฮ้ยเจ้าว่ะ เอ้า อืม คลิปนี้ค่อนข้างยาวนานหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากแพ้ <laughs> ก็เลยยาวนิดนึง โอ้โห สองกระดูกครับ สองกระดูก เอ้า อะไรคอย ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นซุปเนื้อ จริงต้องเป็นซุปเนื้อ ตัวนี้ต้องเป็น ต้องโดนอ่ะ ต้องโดนสักที ซุปเนื้อต้องมา ทำไม่ได้นะ วันนี้เราได้กินซุปเนื้อหมาแน่ๆ โอ้ภาษาอังกฤษออกนี่ เอ้ย ภาษาจีนออกนี่ผม เงียบเลย ผมไม่รู้จะพูดยังไง ไม่ช่วยด้วย ช่วยหน่อยดิหมา ก็ยังไม่ช่วยอยู่ดี <laughs> มันต้องได้คูณสองเด้ คูณสามเด้ ไม่ได้คูณสองคูณสาม แม่ อุ๊ย โอ้ย เกือบได้ลุ้นน่ะ คูณหนึ่งอีกอ่ะ หาได้ก่อนมา เออ จัดไป จัดไป คลิปนี้สงสัยต้องตัดนะเนี่ย คูณสองมา มาว่ะ มา เอ้า <laughs> โอ้ย เห่าอย่างเงี้ย เห่าทีไรเงียบทุกที ไปไปไป ห้องห้องห้อง มา เดี๋ยวคุณหนึ่งอะเอาไว้ก่อน มา เออ โอเค พอก่อน สิบสอง นาทีนานไปหน่อย โอเคครับ ก็ที่จริงถ้าเล่นต่อผมเชื่อว่าผมก็ไม่ได้เสียหรอก เพียงแต่ว่าเราอัดคลิปเนาะ เราไม่สามารถที่จะเล่นได้แบบ สามสิบ นาทีชั่วโมงหนึ่ง ก็ประมาณ สิบ นาทีเนี่ยครับ เล่นให้ดูได้ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับช่อง สิบสาม อี ที ฝากไว้ด้วย ยังไง อย่าลืม Subscribe ชอบมากนะครับ ฝากด้วย โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ ไอหมาเอ้ย ลาก่อน บาย